ฮัลโหลฮัลโหล เสียงเบาปะ เสียงเบา เสียงเบา เฮ้ย เฮ้ย แบกไหวอะ ขายไอดีแล้วเนี่ย ช่วยแชร์หน่อยดิ สวัสดีทุกคนนะครับ ขายเมทัลไนท์ยูนิคอะมีใครสนใจปะ ขายเมทัลไนท์ยูนิคอะมีใครสนใจปะใครสนใจปะ โอ้โกคู unique หน่อยไหมไอดีนี้ ได้ unique กูเล่นเองอะ อ๋อมึงอยากให้กูเล่นไหม อ๋อ โอ้ เกลือว่ะ เฮ้ย อืม
I know I deserve it. Pretty boy came in a mermaid. I be smoking and smoking exotic. Hey, on the way to the party. บอกก็อยากเซ็กซ์เปิดเพลงก็ยังคอดี yeah. เอาไม่ไงเมาก็ถึง morning ตอนนี้เมื่อก่อนเธอไม่เคยที่จะร้องนี่นะแต่มาวันนี้เธอบอก shorty yeah. และเธอจะร้องทำไมวันนี้ผมพร้อมจะไปคุณอยู่ในทุ่มผมก็พร้อมจะไกลเธอจะไปนอนกับใคร Don't care คืนนี้กูจะไปลอง tonight Hit it some บอกก่อนไปเอาหัวใจพาสมองละลายตอนนี้ก็พร้อมจะให้ yeah.
เพราะกูพร้อมที่จะให้กูพร้อมที่จะยิงแต่มึงคิดที่จะ try ความเมาลงตัว I can't see that you cry. Hold on, pretty so tight. I been trapped in the house ตอนนั้นกูได้เจอ nightmare. He take a money, he doesn't care. เธอบอกว่าคุยกูรสชาติมันก็ caramel and I bite on that beat like a caramel. I deserve it, bitch, I told you. He's a go my bitch, I feel like Goku. Yo, shout it, I'm on top, tryna blow, ooh. Everywhere I go, I gotta go in with the flow, ooh. พวกมึงเอาแต่พวกมึงก็รู้ว่ากู deserve it. Ay, I deserve it.
I know I deserve it. Pretty boy came in a mermaid. I be smoking and smoking exotic. Hey, on the way to the party. บอกก็อยากเซ็กซ์เปิดเพลงก็ยังคอดี yeah. เอาไม่ไงเมาก็ถึง morning ตอนนี้เมื่อก่อนเธอไม่เคยที่จะร้องนี่นะแต่มาวันนี้เธอบอก shorty yeah. และเธอจะร้องทำไมวันนี้ผมพร้อมจะไปคุณอยู่ในทุ่มผมก็พร้อมจะไกลเธอจะไปนอนกับใคร Don't care คืนนี้กูจะไปลอง tonight Hit it some บอกก่อนไปเอาหัวใจพาสมองละลายตอนนี้ก็พร้อมจะให้ yeah.
I'm so fucking high มองเธอจะไม่ได้ก็เพราะเขามันดี และกูจะไปง้อทำไม หลังจากไม่มีเธอกูก็บินทันทีเดียว never die กูก็ซีนายจะไปตีกูอีกไม่ต้องให้สาได้ยายกูกำลังแฮกูมีโอทีสมฟูมไฟในเวลาตีสี่แต่ว่ากูกำลังมอง smoking exotic กูกำลังไปมึงไม่ต้องโทษจิกกูไปแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวมึงจะโดนอีกเธอไม่ต้องกลัวเขาเป็น MC the best กูแค่มองเลยว่ากูไม่ได้แย่ใครใครเขามองว่าที่เขาไม่ได้แพ้แต่ on the floor ว่าเธอไปแล้วมา
I know I deserve it. Pretty boy came in a mermaid. I be smoking and smoking exotic. Hey, on the way to the party. บอกก็อยากเซ็กซ์เปิดเพลงก็ยังคอดี yeah. เอาไม่ไงเมาก็ถึง morning ตอนนี้เมื่อก่อนเธอไม่เคยที่จะร้องนี่นะแต่มาวันนี้เธอบอก shorty yeah. และเธอจะร้องทำไมวันนี้ผมพร้อมจะไป ผมอยู่ในช่วงผมก็พร้อมจะ grind เธอจะไปนอนกับใคร don't care คืนนี้กูจะไปลอง tonight ฮิตสมองก่อนไปเอาหัวใจพาสมองละลาย ตอนนี้ก็พร้อมจะให้ yeah.
พูดถึงเรื่องให้น้อง get ready Deal we get high Let's get it Sipping on drink You the edit น้องกูว่ามัน vamp His name Seski The best in 91 ST สไตล์กูตอนนี้มันเริ่ม aggressive พวกกูเด็กแรปแบบว่า taste ดี Die always running แต่ my bestie You know I deserve Because of you ทำให้ my heart be hurt You เคยเป็น dessert Smoke outside with my crew ทำไมมันช่างเพลิน เวลาอยู่ด้วยกันมันก็คงจะสั้นเกิน ทุกอย่างเปลี่ยนไปไม่มีอะไรที่ดั้งเดิม อยู่กับสหายสุดท้ายเรามานั่งเติม Sipping on dry มันทำให้กูนั้นเพลิน
I know I deserve it. Pretty boy came in a mermaid. I be smoking and smoking exotic. Head on the way to the party. บอกให้เปิดเพลงก็ยังคง เอาไม่ไงเมาก็ถึง morning ตอนนี้เมื่อก่อนเธอไม่เคยที่จะร้องนี่นะ แต่มาวันนี้เธอบอก shorty yeah.
Put this shit up TP.
จ่ายแล้ว
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณาและ YouTube Music Premium ทดลองใช้ฟรี 1 เดือน
เปียกก็ตก เปียกก็โอเค เปียกหมดก็คือได้เปียกก็ลวกก็นอน ที่นอนทั้งเปียกๆข้างนอกไงน้ำก็แอ่งไหลขึ้นมาคันไปทั้งตัวแล้วต้องไปหาคุณหมอขอยาไป
บ้านผมก็มีอยู่หรอกครับ แต่มันไม่มีเงินจะทำ
I'm driving in the Benz บอกกับคนที่เกลียด stay in your lane. Stay with Vegas on the way. Oh, yeah. Yeah, กูสู้ชีวิตกูมาตลอด บางทีกูต้องการคนมาปลอบ All this fucking money ไม่มีทางเป็นของกูตลอด ถ้าไม่มีเงินให้แม่กูเป็นได้แค่เด็กกระจอก และจนมาถึงวันนี้ที่กูอยากได้ก็มีแค่กอด ถ้าพูดถึงเบื้องหลังมีหลายครั้งที่กูร้องไห้ตลอด And all this pain stuck in my brain และกูเอามันไม่ออก กูกลับมาจากไอเลกูไม่เคยลืมว่ากูเป็นนอก กูไม่เคยคิดว่ามันจะจบแค่นี้เพราะมันยังมีอีกรอบ คนที่ท้อมันก็ไม่รอด สุดท้ายมันก็ออกจากเกม เหตุผลที่มันหายคืออะไร หรือคำตอบคือพวกแม่ง lame Why I'm doing drugs เพื่อจะให้กูนั้นมีเพลง และกูลงทุนไปเยอะ ไม่ใช่แค่คอและก็ chains กูชอบที่แฟนกูแต่งตัวดี I buy her some drinks. Always keep it player แต่บางทีคำพูดกูแรง ต้องดูกันไปเรื่อยๆ one day I might buy her a ring. ต้องดูกันไปเรื่อยๆบางที I might buy her a ring. กูไม่แคร์ถ้ามึงไม่เชื่อมันในตัว J แล้วแต่มึงจะคิดถ้ามึงคิดว่ากู fake ปัญหาที่พวกมึงเอาเข้ามา I stay away. I got a lot of shit to do almost every day. กูสู้ชีวิตกูมาตลอด บางทีกูต้องการคนมาปลอบ All this fucking money ไม่มีทางเป็นของกูตลอด ถ้าไม่มีเงินให้แม่กูเป็นได้แค่เด็กกระจอก และจนมาถึงวันนี้ที่กูอยากได้ก็มีแค่กอด ถ้าพูดถึงเบื้องหลังมีหลายครั้งที่กูร้องไห้ตลอด And all this pain stuck in my brain และกูเอามันไม่ออก กูกลับมาจากไอเลกูไม่เคยลืมว่ากูเป็นนอก กูไม่เคยคิดว่ามันจะจบแค่นี้เพราะมันยังมีอีกรอบ ถ้ามึงเกิดเป็นนักเลงบางทีร้องไห้กูว่ามันไม่ผิด มนุษย์อย่างเราก็ผิดที่ชอบทำอะไรลงไปแบบไม่คิด อย่าคิดว่าดังแล้วรวยทันทีกูขอบอกเลยไม่ใช่ดิ บางคนไม่รู้มันเหนื่อยทุกครั้งที่มีแฟนๆอยากใกล้ชิด คนเขารู้ทุกที่กูไปมันต้องเดือดมันไฟนี้ไม่ต้องมาสอนกูใช้ชีวิต I'm just living my life, bitch. Always Around ท้องละ baddies look at me now. I pop out with my bitch told them ninjas look at me now. เส้นทางเหลืออีกไกล เงินกูเหลืออีกยาว ลงไปในเป่าก็อยากกูเจอแต่แบงค์เทาบอกตัวเองแล้วก็ครอบครัวว่าจะไม่เศร้าจำเอาไว้ว่ากูคือฮีโร่ของ hometown กูสู้ชีวิตกูมาตลอด บางทีกูต้องการคนมาปลอบ All this fucking money ไม่มีทางเป็นของกูตลอด ถ้าไม่มีเงินให้แม่กูเป็นได้แค่เด็กกระจอก และจนมาถึงวันนี้ที่กูอยากได้ก็มีแค่กอด ถ้าพูดถึงเบื้องหลังมีหลายครั้งที่กูร้องไห้ตลอด And all this pain stuck in my brain และกูเอามันไม่ออก กูกลับมาจากไอเลกูไม่เคยลืมว่ากูบ้านนอก กูไม่เคยคิดว่ามันจะจบแค่นี้เพราะมันยังมีอีกรอบ ยังมีอีกรอบหนึ่ง Oh oh ooh ooh yeah. Yeah.
What's up, baby? Can you roll some blunt for me? Let me hit some, let me hit some. Yeah, you feel me?
Wake up in new crib, wake up with little bitch. พวกมึงมาดูดิ ไม่มีก็รู้ซิบปากสมันคอกูวิบศาสตร์ไม่เรียนคณิตศาสตร์ดูพลัมตรงที่หาดเกมนี้มึงโดนพลิก Squad. Wake up in new crib, wake up with little bitch. พวกมึงมาดูดิ ไม่มีก็รู้ซิบปากสมันคอกูวิบศาสตร์ไม่เรียนคณิตศาสตร์ดูพลัมตรงที่หาดเกมนี้มึงโดนพลิกกลับ
I got weed for bro, I got sex for hoe, I got weed for roll, that's a fact. I heard a pussy cold, I'm a lady blow on a pussy boy, you get back. Shawty can tell me right now where you at. ไม่สนเธอไม่แคร์เพราะต้องหา money back. การออกมา body ทำให้พวกมึง lacking มีเรื่องกันประจำบางในสายกูมัน trapping พวกมึงมันไม่กล้าเลยพวกมึงอะไม่แน่จริง I got purpose back มันทำให้กู addict. Whoa, I tryna go hard, tryna go, go, go. No one can stop till we get more. มึงอะมันหลบ greedy like whoa. Give me one smoke, yeah, let me show.
I fuck on your thigh, I fuck on your hoe. I'm it's okay, that's my bro. แต่ถ้ามึงพูดถึงลิงเลยพี่ชามาดาโบ Hop on the coupe, hop on the porch. กูยังสาวที่ลาสอนในชีเนเวถึงมาใช้กะลีเมื่อกูเลยเจอนั้นกูก็ smoke. On my new bitch, yeah, I think with a new kid, yeah, พวกมึงได้แค่ดูถูกกูจะพิสูจน์ว่ามึงนั้นดูผิด I put racks on my jeans, yeah, racks on my team, yeah, แต่ว่าแฟนมึงอยากได้พอ yeah, pop is bean. I put racks on my jeans, yeah, racks on my team, yeah, แต่ว่าแฟนมึงอยากได้พอ yeah, pop is bean. She wanna pop this
Wake up in new crib, wake up with little bitch. พวกมึงมาดูดิ ไม่มีก็รู้ซิบปากสมันคอกูวิบศาสตร์ไม่เรียนคณิต
ศาสตร์ดูพลัมตรงที่หาดเกมนี้มึงโดนพลิกกลับ Wake up in new crib Wake up with little bitch พวกมึงมาดูดิ ไม่มีก็รู้ซิบปากซะมันคอกูวิบศาสตร์ไม่เรียนคณิตศาสตร์ดูพลัมตรงที่หาดเกมนี้มึงโดนพลิก กลับ
I'm gonna go get it สูบกัญชาเป็นวิชาฟิสิกส์อีกไม่กี่วันต้องไปทัวร์พิจิตรดูดกัญชากูไม่เป็นนิสิตทำไมพวกมึงรู้ว่าพวกมึงแม่งคิดผิด คิดแล้วคิดอีก มึงก็รู้ใช่ไหมว่าพวกกูเป็นวิกฤต ใจกูมันกว้างยิ่งกว่าแปซิฟิกกูไม่เคยจะไปหาเรื่องใคร แต่ว่าโลกมันจะสอนว่ามึงอย่ายอมคน ถึงแม้ต่อหน้ามันจะพูดดีกับมึง แต่พอหันหลังไปมันเบะปากมองบน กูยอมเจ็บแต่ว่ากูไม่ยอมจนอะ D.O. เคมอ่ะเหมือนกองโจร เพราะว่าในตอนเด็กกูแม่งไม่เหมือนตอนโตกูเลยทำเรื่องที่ควรจะทำก่อนที่พวกกูจะนอนลง
Wake up with new bitch, yeah. Wake up with new key. มึง try นะกับกูเรียกให้พ่อมึงมาดูดิเรื่องของลูกมึงก็ trash, yeah. Go my ass, yeah. แต่ว่าแฟนมึงอยากจะ fuck, yeah. Fuck with me, yeah, you wanna fuck with me.
แอป YouTube Music มีเพลย์ลิสต์แบบไม่มีโฆษณาสำหรับคุณโดยเฉพาะ รวมถึงนิ้วของคุณ ลองใช้ฟรี 1 เดือน
Yeah, it's Point Ring baby. Yeah. Wow. แค่แป๊บเดียวชีวิตแม่งก็ผ่านมาแล้วครึ่งชีวิตกูเรียนรู้อะไรได้ว่าที่ใดวันนี้กูยืนอยู่มันคือจุดที่เคยฝันนะแต่ยังไม่เคยจูบเพื่อนๆกูไม่เคยขำด้วยซ้ำมีแต่คนมาชอบอยากทำด้วยงั้นซึ่งกันแล้วแต่กูอยากทำด้วยไหมถ้ากูตอบปัดไปขออภัยด้วยครับปากกูทำเพื่อตังค์แต่ใจกูทำด้วยรัก เวลาเรียนเปิดสไลด์เคยพอผ่านๆในหัวคิดคำพ้องคล้องจองในต่างโทรศัพท์จอพังก็เลยจดลงในจอก็ได้ and that's right, yeah. ทำทุกวิธีที่จะพัฒนาเพื่อจะเพิ่มยอดเงินในบัญชีธนาคารเหนื่อยเกินทนแต่ยังคงพยายามมาฟัง yeah. เปลี่ยนจากนรกเป็นสวรรค์บนดินเปลี่ยนเสียงร้องอดครวญไปดนตรีเปลี่ยนผู้คนอดอยากให้มีกินแล้วก็เปลี่ยนให้ชีวิตกูสบายได้สักทีฮะ กูไม่รู้หรอกนะฟ้าจะต้องการเหี้ยอะไรสวยรวยเก่งหนึ่งอย่างมึงจะเลือกเหี้ยอะไรระหว่างเงิน100 ล้านและกับวันพรุ่งนี้เช้าที่มันจะไม่มีแล้วมึงจะเลือกเหี้ยอะไรคนเขาบอกกูเหี้ยไปถามก่อนว่ามึงเนี่ยใครไม่ได้ให้ข้าวแดกแล้วจะเสือกเหี้ยอะไรแล้วกูพักความรักได้เวลาลุยงานก็มีพอคุยบ้างแต่ไม่คุยนานๆกับใคร yeah. เหมือนกูไปโจรกลับใจหนึ่งสาย missed call เบอร์พ่อกูไม่รอที่จะโทรกลับไป ปีนี้กูย่างเข้า24เพราะกูบอกว่าสติน่ะสำคัญ ตั้งใจทำงานหาเงินสุจริตเพราะถ้ามึงมีสติแล้วมึงจะมีสตังค์เพียงตัดสินใจคิดให้รอบคอบไม่ใช่ว่าวัวหายแล้วค่อยมาล้อมคอกกูไม่อายใครที่มอไซค์ซ้อมซ่อแต่ก่อนต้องซ้อนท้ายและขับไปพร้อมพ่อ ไม่รู้เหี้ยอะไรจะเกิดต่อจากนี้แต่กูรู้ว่าใน this time to shine ถ้าจะมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วตอนนี้ถามหน่อยใครจะทิ้งตามกูไปไอเด็กแรปข้างทางคนเดินผ่านมองในขณะที่สมองเบลอจากควันผับบาร์ทำให้เราเจอกันหลับนอนและก็ทำให้เราสองบั่นทอนเดินจากกันเช้าที่มีแดดส่องทะลุม่านเป ลุกให้กูตื่นเดินออกจากบ้านบ่ายสดใสอากาศไม่ร้อนไปลมมันยอมใจไม่ทำให้กูบ้ายามเย็นแสงเปลี่ยนเป็นสีทองในความคิดกูมองเป็นวันที่คุ้มค่าตกกลางดึกและตกผลึกก่อนที่กูจะลงนอนกับคนที่คุ้นหน้าดิ้นรนมาก็เหนื่อยจะตายหาจากเด็กเมื่อวานซืนตะเกียกตะกายลมหายกลางทางเป็นระเบียบกันไปถ้าไม่อยากธรรมดากูต้องเปลี่ยนอะไรหรือแค่เป็นสิ่งที่เป็นทิ้งไปเลยคำว่าขี้เกียจเนี่ยกูแค่ติดในคำนี้อยู่สักพักแม่งไม่มีใครมาสนใจมึงตลอดหรอกเพราะทุกคนก็มีเรื่องของตัวเองกันทั้งนั้นแหละก็ต้องงั้นแหละไม่ต้องย้ำแล้วกูรู้ดีก่อนหน้านี้ว่ากูหย่อแย่แต่กูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนแล้วเพื่อตัวเองไม่ใช่ใครหรอกถ้ากูเหนื่อยก็แค่พักไหวก็ไปต่อแม้ว่าคืนนี้จะหนาวไม่มีใครกอดบางทีทางมันไม่สวยอย่างที่ใครบอกแต่กูเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจบอก Wow I know my clique they know my shit you know that's why yeah. ถ้าหากวันหนึ่งมันยากกว่านี้ต้องทำยังไง หรือดันทุรังทำงานจนดึกจนตาแม่งลาย คนทุกคนล้วนมีเหตุผลที่ต้องดิ้นรนแทบเป็นแทบตาย I came for the money everybody gonna die ไปเป็น dust กูแค่อยากจะ freestyle ในบางครั้งเขียนไปตามน้ำไหลไปตามน้ำ flow ตามสู่สูงสุดและกูเกิดมาเพื่อจะพลิกชีวิตครอบครัวบางทีบรรยากาศมลพิษรอบตัวอยู่ที่ gold digger bad bitch รอบตัวมันจะมีสักกี่คนที่ยังลุยไปกับกูคือที่เหงาใครจะคุยไปกับกูมีเพื่อนกี่คนที่ยังซุยไปกับกูลุยไปกับกูจนพวกแม่งรวยไปกับกู Yeah I'm sleeping on you I'm sorry It's true มันก็จริงแหละที่กูไม่ค่อยฟังใครและที่คิดอยู่ในใจไม่มีใครรู้ก็มนุษย์มันซับซ้อนอะสิ่งที่มึงเห็นอาจไม่ใช่ที่มึงรู้อะต่างคนต่างปัญหาที่ต้องบูอะเพชรแลกเกลือดูยังไงก็ไม่คุ้มว่ะเพราะว่าเราไม่ต่างกันในแต่ attitude และไอสัตว์มึงอะมันหลุดและไอสัตว์แม่เย็ด mindset มึงอะบูดและไอสัตว์ในจุดนี้เมืองกูไม่มีเชี่ยอะไรต้องพิสูจน์และไอสัตว์ ใจอะ It's pouring baby Wow wow.